نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านครับ ริสกีของแต่ละคน ของมนุษย์บนโลกดุนยาเนี่ย แต่ละคนเนี่ยอยู่ที่ความประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางคนมีมากบางคนมีน้อย บางคนออกขนขวาย ไม่ต้องมากนัก ริสกีก็ไหลมาเทมา บางคนก็ขนขวายหนักเหลือเกินในชีวิตตั้งแต่เช้ายันค่ำมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว ก็ได้ได้ริสกีเท่าๆที่ มีกินพอมีกินมีใช้ไปในแต่ละวันแต่ละเดือน ทำไมจึงเป็นแบบนั้น อันนี้ถ้าเราจะคุยกันในบริบทของผู้ศรัทธาก่อนนะ ส่วนในบริบทของคนต่างศาสนาเนี่ยอัลลอฮ์ก็เมตตาพวกเขา แม้ว่าจะด่าอัลลอฮ์ ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์เหยียดหยามศาสนาของพระองค์เข็นฆ่ามุสลิมอัลลอฮ์ก็ยังให้ริสกีแก่เขา เพราะดุนยาเนี่ยมันเป็นสวรรค์ของพวกเขา สวรรค์ที่มีวันหมด ที่ไม่มีสบายไปตลอดชั่วกับชั่วกัน อัลลอฮ์ให้สะดวกไปนิดหน่อยจนกระทั่ง วาระสุดท้ายของชีวิตมาถึง นั่นแหละจะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความทุกข์โศก จุดเริ่มต้นแห่งความเจ็บปวดของผู้ปฏิเสธ แต่สำหรับเราผู้ศรัทธาเนี่ย เอ๊ะบางคนได้ริสกีเยอะเหลือเกินบางคน ได้ไม่ค่อยมากบางคน ได้แล้วก็ไม่พอใช้ ทั้งๆที่ก็เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนจนก็เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์คนรวยก็เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ทำไมอัลลอฮ์ให้ไม่เท่ากันนะ ให้ไม่เท่ากัน ทั้งหมดทั้งปวงตรงนี้อยู่ในพระประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ภาษาอาหรับเรียกว่าตะฮตามาชีอะติลลาฮิอัซซะวะญัล อยู่ภายใต้ความประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียวเท่านั้นเป็นผู้ที่จะประทานริสกีเพิ่มให้แก่ใคร จะทำให้ริสกีของใครที่ได้มาแล้วเนี่ยลดหย่อนลงหรือพินาศไป อัลลอฮ์เป็นผู้บริหารตรงนี้เพียงพระองค์เดียว กุรอานยืนยันอย่างนี้นะพี่น้อง กุล อินนะร็อบบียัฟซุตุรริซกลิมัยยะชาอุมินอิบาดิ วะยักดิรละฮู วะยักดิรุละฮู วะมาอัมฟักตุมมินชัยอินฟะฮุวะยุคลิฟุฮูวะฮุวะค็อยรุรรอซิกีน ฟังให้ดีนะ จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด แท้จริงพระผู้อภิบาลของฉันแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์เป็นผู้มีอำนาจเพียงพระองค์เดียวในการที่จะเพิ่มริสกีบาซอตอแปลว่าแผ่ขยายแปลว่าเพิ่มริสกีลิมัยยะชะให้แก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ วะยักดิร นะครับแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ในปวงบ่าวของพระองค์วะยักดิรละฮูแล้วก็อัลลอฮ์เป็นผู้ที่จะงด กำจัดหรือจำกัดริสกีให้แก่บ่าวของพระองค์ แก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ให้เพิ่มอัลลอฮ์ประสงค์ ให้น้อยหน่อยอัลลอฮ์ทรงประสงค์ หรือไอ้ที่เพิ่มที่มีอยู่แล้วเนี่ยลดหย่อนให้มันน้อยลงอยู่ที่ความประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นความยากจนความลำบากความอัตคัดในเรื่องของปัจจัยริสกีเนี่ยนะ พี่น้องพยายามสงบใจนิดนึงนะนี่เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงประสงค์ ถ้าเรายังมีอีมานถ้าเรายังมีอามันซอและห์ถ้าทุกวันยังมีละหมาดครบวันหนึ่งกับคืนหนึ่งห้าเวลาถ้าทุกๆเวลาที่จิตใจของเราเนี่ยยังผูกพันกับอัลลอฮ์ยังซิกรุลลอฮ์ ปัจจัยเนี่ยเป็นเรื่องเล็กน้อยเป็นเรื่องรองลงมา เป็นเรื่องรองลงมา เพราะปัจจัยเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นเป้าหมายหลักของการที่เราได้มาอยู่บนโลกดุนยานี้ เป้าหมายหลักที่เรามาอยู่บนโลกดุนยานี้มาอยู่ดุนยาเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์นี่คือเป้าหมายหลัก จึงเห็นได้ว่าบางคนนี่ล้มเหลว มีปัจจัยที่อัลลอฮ์เพิ่มพูนให้อย่างมากมายแต่เป็นคนฝ่าฝืนเป็นคนทรยศทำบาปอยู่ทุกวัน ไอ้คนนี้ล้มเหลว แม้ว่าสังคมจะมองว่าโอ้โหมีรถเบนซ์เงินในธนาคารมีตั้งเยอะลูกเมียโอ้โหได้รับความสะดวกสบายอย่างมากมายเลยสังคมยกย่อง แต่เป็นคนที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์เป็นคนทำบาปเป็นคนทำชั่วคนคนนี้ล้มเหลวมาอยู่ในดุนยาแบบนี้ล้มเหลว ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรเลยแต่ว่าคนคนหนึ่งอัลลอฮ์ทดสอบมากๆอัลลอฮ์ให้ให้จน ให้อัตคัด ให้ลำบากอย่างนบีเองก็เคยลำบากซอฮาบะห์ก็เคยลำบาก กระนั้นก็ตามเขายังครองตนให้เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ได้ ยังเป็นบ่าวที่ภักดีต่ออัลลอฮ์ ทำอิบาดะห์ทำอามันซอและห์อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แม้ว่าจะอัตคัดในเรื่องริสกีขนาดไหนคนคนนี้ประสบความสำเร็จแล้วครับ เป้าหมายอยู่ที่การเป็นบ่าวที่ดี ไม่ใช่เป้าหมายแห่งชีวิตอยู่ที่การกอบโกยสะสมเร่งหาปัจจัยที่จะทำให้ตนเองร่ำรวย บางคนเนี่ย บอกกับตัวเองว่า จะด้วยวิธีไหนก็ตาม ขอให้รวยก็แล้วกัน จะยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ยจะคดโกงเขา จะค้าขายเหล้าค้ายาเสพติดตำรวจจับไม่ได้นี่พอแล้วท่านเก่งแล้ว ขอให้รวยขึ้นมาก่อนแล้วกันสังคมจะได้ยกย่อง ไม่ได้ดูในบริบทที่อัลลอฮ์ต้องการให้เป็นเลย ดูใน ดูในความต้องการของสังคมสังคมจะมองคนรวยสังคมจะมองคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์สังคมจะมองคนที่มีอำนาจขอให้รวยขอให้มีอำนาจพอแล้วโดยที่ไม่ได้ดูเลยว่าความต้องการของอัลลอฮ์กับชีวิตของเราที่อยู่ในดุนยาเนี่ยอัลลอฮ์ต้องการอะไร แท้ที่จริงแล้วพี่น้องครับ อัลลอฮ์ต้องการเหลือเกินให้เราเนี่ยเป็นบ่าวที่ดีของพระองค์ บางทีอาจจะมีกระต๊อบอยู่ถ้าเป็นบ่าวที่ดีของพระองค์อัลฮัมดุลิลลาห์ แม้ว่าจะอยู่ใต้สะพานลอยที่ เป็นคนขอซอดาเกาะห์ไม่มีบ้านจะอยู่ไปหลบอยู่ใต้สะพานลอย แต่ถ้าคนคนนี้อามันซอและห์เขาครบถ้วนสมบูรณ์เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์คนคนนี้ประสบความสำเร็จแล้วพี่น้อง เพราะเป้าหมายของเราเนี่ยมาอยู่ดุนยามาเพื่อที่จะครองตนให้เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ไปจนกระทั่งวันตาย พี่น้องรู้ไหมบางคน อัลลอฮ์ปกป้องคนคนนี้ให้พ้นจากการได้รับริสกีมากๆโดยอัลลอฮ์ไม่ประทานให้ ด้วยเหตุผลอะไรพี่น้องมาดูหะดีษบทนี้ หะดีษบทนี้จะบอกให้พี่น้องได้เกิดความสบายอกสบายใจ หะดีษบทนี้จะบอกถึงอัลลอฮ์รักบ่าวคนคนหนึ่ง อัลลอฮ์รักรักมากๆรักบ่าวคนหนึ่ง เสมือนที่เราก็รักเครือญาติของเรานั่นแหละ อัลลอฮ์รักบ่าวคนหนึ่งโดยพระองค์งด ไม่ให้ปัจจัยทางดุนยาเพิ่มพูนที่เขา ด้วยความรักเหลือเกินที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีแก่ปวงบ่าวของพระองค์ เอาพี่น้องดูหะดีษบทนี้นะครับอันมะฮมูดอิบนิลาบีด รฎิยัลลอฮุอันฮุอันนันนบียศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอล อินนัลลอฮะอัซซะวะญัลลยะฮมีอับดะฮุลมุมินมินัดดุนยาวะฮุวะยุฮิบบุฮู กะมาตะฮมูนะมารีฎอกุมุตตะอามวัชชะรอบ ตะคอฟูนะอะลัยฮิ ความหมายก็คือแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น พระองค์จะปกป้อง จะกีดกันปกป้องกีดกันบ่าวของพระองค์คนหนึ่ง ให้พ้นจากการมีริสกีเพิ่มพูนให้พ้นจากปัจจัยทางดุนยาพ้นจากริสกี แปลว่าอะไรแปลว่าไม่ประทานริสกีให้ อัลลอฮ์ปกป้องบ่าวของพระองค์ที่พระองค์รักคนหนึ่งให้ ไม่ต้องรับริสกี ให้พ้นจากริสกีอันมากมายเนี่ยอัลลอฮ์ปกป้องบ่าวคนนี้ด้วยความรักนะ ยะฮมีละยะฮมีอับดะฮุลมุมินมินัดดุนยาอัลลอฮ์ปกป้องบ่าวของพระองค์คนนี้ให้พ้นจากปัจจัยของดุนยา ไม่ต้องรวยมากไม่ต้องมั่งคั่ง ไม่ต้องมีปัจจัยไม่ต้องมีริสกีเยอะๆวะฮุวะยุฮิบบูฮูในสภาพที่อัลลอฮ์รักบ่าวคนคนนี้อย่างมาก ท่านนบีก็บอกต่อนะถ้าเกิดว่านบีบอกตรงนี้งงเหมือนกันนะอะไรอัลลอฮ์รักบ่าวของพระองค์ประสาอะไร รักแล้วไม่ให้ริสกีรักแล้วก็ยังให้ยังอยู่จนๆอยู่อย่างนั้นน่ะ รักอะไรอ่ะไม่เข้าใจนบีก็เปรียบเทียบเลยกามาตะฮมูนะมารีฎอกุมอัตตออามะวัชชะรอบะตะคอฟูนะอะลัยฮิ เสมือนดังที่ท่านทั้งหลายเนี่ย ยับยั้งกีดกันป้องกัน ไม่ให้คนป่วยเนี่ยกินอาหารบางอย่าง ดื่มเครื่องดื่มบางชนิด ตะคอฟูนะอะไรเพราะว่าเกรงว่าสุขภาพของคนป่วยของพวกท่านเนี่ยมันจะทรุดลงไปอีกถ้าไปกินตามปากที่คนป่วยต้องการ ตามความปรารถนาตามความอยากที่คนป่วยต้องการเนี่ยเราให้ทุกอย่างเลย คนป่วยเป็นยังไงอ่ะทรุดเลยทรุดลง อย่างป๋าผมเนี่ยเอาเขาห้ามอะไรหมอห้าม ห้ามเค็มห้ามอะไรต่างๆในที่สุดดูแล้วเนี่ยท่าทางคนป่วยไม่ได้ยั้งเลยเนี่ย ญาติมาเยี่ยมที่ไร่นั่นซุปหางวัวข้าวหมกข้าวมันกรุมามัตตบะโอ้โหหนักๆทั้งนั้น หมอก็เลยเอาป้ายงดอาหารเนี่ยมาแขวนเอาไว้ที่หัวเตียง กินได้เฉพาะน้ำข้าว บางๆอุ่นๆ เกลือก็ใส่ไม่ได้น้ำปลาซอสใส่ไม่ได้เลยจืดๆอย่างนั้นละกินไประยะหนึ่ง เราในฐานะที่เป็นลูกเนี่ยเป็นเครือญาติเนี่ยคิดยังไง เอหมอเนี่ยทำไมแกล้งป๋าฉันหมอทำไมแกล้งมะฉันเราจะพูดอย่างนี้เหรอ ไม่พูด เพราะอะไรหมอรักษาเพราะว่าคนป่วยเนี่ยอันตรายนะถ้าจะกินแบบนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งเอาไม่อยู่แน่นอนการรักษา หมอก็กำหนดว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้เรานะแม้กระทั่งสงสารป๋าสงสารคนป่วยอยากจะให้คนป่วยเนี่ยเขาอยากจะกินอะไรก็อยากให้เขากินแบบนั้นไปเถอะ อยากซุปหางวัวเอากินเลยป๋าอยากข้าวหมกเอาเดี๋ยวจะไปซื้อนะข้าวหมกแพะที่มันอร่อยอร่อยสามสีเนี่ยเอามาป๋ากินเลย ถ้าปล่อยให้กินแบบนี้อันตรายอย่างยิ่งสำหรับคนป่วย ที่เราไม่ให้เพราะอะไรเพราะรักคนป่วยรักป๋าของเรารักเครือญาติของเราที่ป่วยอยู่จึงไม่ให้เขากินตามปากตามความอยากของเขาใช่ไหม เรารักคนป่วย อัลลอฮ์ท่านนบีเปรียบเทียบเอาไว้เห็นภาพชัดเลย อัลลอฮ์รักบ่าวของพระองค์จริงๆบ่าวของพระองค์ที่ยังคงเป็นบ่าวที่ดีละหมาดครบ ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเป็นบ่าวที่ดีที่ปฏิบัติตามบทบัญญัติของศาสนาอย่างครบถ้วนเนี่ย อัลลอฮ์รักมาก อัลลอฮ์รักแล้วทำไมพระองค์ไม่ไม่มอบปัจจัยนางดุนยาไม่เพิ่มริสกีให้มากๆล่ะเขาจะได้สบายสักที อัลลอฮ์รู้ ถ้าเพิ่มให้มากแล้วเนี่ยอันตรายสำหรับบ่าวบางคน เหมือนดังคนป่วย ถ้าปล่อยให้กินตามความอยากของปากเลยนะอันตรายอย่างยิ่งสำหรับคนป่วยคนนี้เราเป็นในฐานะเครือญาติให้ไหมไม่ให้ ไม่ให้อาหารที่คนป่วยอยากจะกินเพราะมันเป็นอันตรายสำหรับชีวิตของเขาอันตรายต่อสภาพความป่วยของเขาเราก็ไม่ให้ ที่ไม่ให้นะเพราะรัก แต่ถ้าเกิดไม่รักนะเอาเลยประเคนเลยป๋าจะกินเราเอาเลยเต็มที่เลยมัตตบะเต็มที่ซุปหางวัวเต็มที่ข้าวหมก มันๆนี่นะเต็มที่เนื้อย่างมันๆเอาเลยเต็มที่พักเดียว ถ้าให้เต็มที่เนี่ยแปลว่าเราไม่ได้รัก ป๋าของเราเลยไม่ได้รักเครือญาติที่เราที่เจ็บป่วยตรงนั้นเลยไม่ได้รัก ที่รักเพราะอะไรห้ามไม่ให้กินอาหาร ท่านนบีเปรียบเทียบตรงนี้ว่าอัลลอฮ์รักบ่าวของพระองค์มากๆนะบ่าวของพระองค์ที่ เป็นบ่าวที่ดีประกอบอามัลซอและห์ที่ครบสมบูรณ์อัลลอฮ์รักมากๆพระองค์จึงกีดกันดุนยาไม่ให้ไปถึงคนคนนี้กีดกันริสกีบางอย่างไม่ให้ไปถึงคนคนนี้ให้เหมือนกันให้ริสกีที่พอกินพอใช้ไปจนกระทั่งเขาหมดอายุขัยของเขา และคนคนนี้ก็จะปลอดภัยแต่ถ้าให้มากเนี่ยนะอัลลอฮ์พี่น้องเห็นมาเยอะแล้ว เดี๋ยววันหลังจะคุยให้ฟังให้มามากๆปั๊บ กลายมาเป็นคนทรยศต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีตัวอย่างมากมายเหลือเกินอัลลอฮ์รักบ่าวของพระองค์คนนี้แหละ พระองค์จึงปกป้องกีดกัน นะครับไม่ให้ริสกีไม่ประทานริสกีให้แก่เขามากๆเพราะฉะนั้นเราปัจจัยของเราเนี่ยนะที่ได้มากับการที่เราได้เป็นคนดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องพอใจเถอะ พยายามประคองตนนะครับแล้วก็อยู่ในสภาพของการเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ทุกวัน ทุกวันเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์อันไหนบกพร่องเสริม รู้ว่าอันเนี้ยบกพร่องไปวันต่อไปต้องเสริมให้มันสมบูรณ์นะครับเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์เถอะพี่น้องครับแล้วทุกอย่างจะเอื้ออำนวยโดยการอนุมัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.